สวัสดีครับท่านผู้ชมเช้านี้ที่ไร่ปัญญาดีผมจะพาท่านผู้ชมมาดูอาการของวัวของเราที่ เป็นไข้นะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นไข้ขาสั่น ซึ่งนี้วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับ ซึ่งอาการของเขาเนี่ยก็ดีขึ้น ซึ่งลักษณะของการเป็นไข้เนี่ยทางภาคอีสานเขาจะเรียกอาการที่วัวเป็นไข้นี้ ว่าโรควัวเป็นไข้สามวันนะครับ ซึ่งอาการของเขาที่เป็นเนี่ยที่เราได้เจอปัญหานี้ก็คือเขาไม่มีกำลังนะครับ ขาเขาจะสั่น แล้วก็จะล้มง่ายนะครับ ก็เบื่อแล้วก็ ไม่ไม่ไม่กินหญ้านะครับ ไม่กินอาหาร นะอาการของเขาวันนี้นะครับก็ดีขึ้นวิธีการแก้ของเรานะครับ เมื่อเจอปัญหานี้นะครับ เราก็ ให้ทางปศุสัตว์ นะครับ เข้ามาดู แล้วก็นะใช้วิธีการแก้ปัญหาก็คือใช้ ให้ยาด้วยการฉีดนะครับ นะเป็นยาแก้ไข้ แล้วก็เสริมวิตามิน บี สิบสอง นะเข้าไป ซึ่งอาการของเขาก็ ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้รับนะยานี้ไป นะครับ ท่านผู้ชม ลักษณะของไข้นี้ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ เราได้เจอปัญหานี้นะซึ่งเราได้ทำการเลี้ยงวัวมาเป็นเวลาประมาณสองปีละ โดยทั่วไปนะไข้ ขาสั่นของวัวเนี่ยครับ เขาจะมักจะเกิดในช่วงฤดูฝนนะฮะแต่ตอนนี้นะที่เราเจอปัญหาเนี่ยมันเป็นปลายฝนแล้วนะครับ เป็นปลายฝน นะ ต้นหนาวแล้วนะครับ แล้วก็ได้เจอปัญหานี้ นะครับ ก็ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่า ถ้าเราเจอปัญหานี้เราไม่ได้แก้ไข นะครับ ปัญหาได้ทันท่วงที ว่าอาจจะนะครับ เจอโรคแทรกซ้อนเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการของปอดบวมหรือปอดบวมอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราไม่ดูแลเขาถ้าเราปล่อยเขา ไว้ตามยถากรรมนะครับ มันก็จะทำให้วัวเกิดแทรกซ้อน แล้วก็ถึงขั้นการเสียชีวิตได้นะครับ วันนี้เราก็ มีความโชคดีนะครับ ที่ทำให้เราไม่สูญเสียนะครับ วัวตัวนี้ขึ้นนะซึ่งเป็นวัวแม่ลูกอ่อนด้วยนะครับ ซึ่งลูกเขา เพิ่งคลอดได้สี่เดือนนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เป็นวัวพันธุ์ซาโลเล่ด้วยที่เราได้เลี้ยงไว้ ในสวนนะครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับวันนี้ นะผมก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมเกี่ยวกับคลิป ที่เราได้เจอปัญหาเกี่ยวกับโรคไข้ขาสั่นของวัวนะครับ เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านไหน หรือว่าผู้ชมท่านใดที่ ได้เลี้ยงวัวและเจอปัญหานี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ รีบแก้ไข นะครับ โดยการให้ปศุสัตว์หรือว่าผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัวนะครับ ฉีดยาให้วัวเนี่ยก็ให้มาฉีดยาแก้ไข้แล้วก็เสริมวิตามินอะไรเข้าไป อาการเขาก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ ท่านผู้ชม นะแต่ก่อนที่อาการเขาจะเป็นเนี่ยนะครับ เรื่องไข้เนี่ยเขาก็จะให้แสดงอาการมาก่อนล่วงหน้านะครับ เป็นลักษณะขาเขาจะตรึงหรือว่าขาเขาจะแข็ง นะครับ ในการเดินในบางครั้งเหมือนกับเขาจะสะดุดอะไรเงี้ยครับ นี่คืออาการที่ที่ผมได้เจอมาก่อน แต่ก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่าเขาจะเป็น ลักษณะอย่างนี้นะซึ่งเป็นประสบการณ์นะครั้งแรกเหมือนกันครับที่เราได้ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคของวัวเป็นไข้นะครับ ท่านผู้ชมครับคลิปนี้คงหยุดแล้วก็ยุติเพียงแค่นี้ก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ